ยังไงก็แบบว่าเตรียมตัวมาเพื่อที่จะชนะอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
วันนี้ยังไงก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
อ่ะทุกคนรอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ใครจะชนะใครจะแพ้ใครจะถูกทำโทษนะคะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Memory of Fun Channel นะคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบคูณ2ไปเลยแล้วก็พร้อมด้วยไก่กรอบโคเรียนนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะมาร่วมกินมาม่าเผ็ดคูณ2แล้วก็ไก่โคเรียนกับเราด้วยนะคะพร้อมกับกติกาสนุกๆนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนเลยค่ะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะคะคือดุกดิก Channel
สวัสดีครับ
นี่นะคะเป็นเจ้าของดุกดิก Channel นะคะทุกคนผู้ติดตามเท่าไหร่คะ
แสนกว่าครับ
แต่ตอนนี้ช่อง
บินไปแล้ว
ทำไมคะ คือผู้ติดตามเยอะนะคะทุกคนแต่ว่าช่องโดนบินไปแล้วนะคะวันนี้นะคะแล้วก็เชิญคุณดุกดิกนะคะมากินมาม่าเผ็ดคูณ2แล้วก็เป็น ไก่กรอบโคเรียนะคะวันนี้นะคะก็จะมากินแข่งกันนะคะทุกคนกติกาของเราก็คือถ้าใครกินน้ำก่อนคนนั้นก็คือแพ้คนแพ้ก็จะต้องโดนทำโทษนะคะทุกคนยังไงก็แบบว่าเตรียมตัวมาเพื่อที่จะชนะอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
วันนี้ยังไงก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
อ่ะทุกคนรอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ใครจะชนะใครจะแพ้ใครจะถูกทำโทษนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
บาย มาม่าครับ
เผ็ดทุกคน เผ็ดคูณ2แบบเผ็ดมากเป็นไงคะ
คือ
ไงก็ชนะอยู่แล้ว คอยดูผู้แพ้นะคะทุกคน
สบายสบาย
แล้วถ้าไม่มีใครกินน้ำเลยล่ะ ก็ถ้าไม่มีใครกินน้ำเลยก็
เป่ายิงฉุบ
ไม่คนที่หมดทีหลังอ่ะก็คือคนแพ้โอเคไหม
อ๋อได้
หิวน้ำเหลือเกิน
อย่าสำลักสิอย่าสำลัก
เดี๋ยวเราลองมากินไก่กรอบโคเรียนกันนะคะทุกคน อร่อยอ่ะ
ยอมแพ้เลยก็ได้นะ
ไหวป่ะไหวป่ะ
ตาซ้ายกระตุกจัง สงสัยจะมีคนแพ้
ชนะแน่นอนค่ะวันนี้ทุกคน วันนี้เตรียมตัวมาเพื่อที่จะชนะนะคะเราไม่ยอมแพ้แน่นอน
อากาศก็เย็นนะ แต่เหงื่อทำไมออกไม่รู้
ยอมแพ้ได้นะ ไหวเปล่าไหวเปล่า
อืมเผ็ดมาก
เป็นมากเลยเหรอ อุ๊ยทำไมเหงื่อแตกอะ <laughs> ทุกคนเหงื่อแตก เอ้ย ไก่ยังไม่ตายทุกคน
อืม ปกติกินเผ็ดไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ
อืม เอ้ย กินไก่ด้วยเหรอ
เอาไก่ไปที่หลัง
อืม
อย่าให้เหลือทักเส้นนะ
อืม เอ้ย
หมดแล้วหนึ่ง
หมดพร้อมกันนี่เดี๋ยวไก่ยังไม่หมด
อืม
แขกรับเชิญของเราคือไม่ยอมแพ้เลยนะทุกคนคือแบบ เผ็ด ทำไมไม่ยอมแพ้อยากกินน้ำ
ใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกันกันได้
ไม่ไหวแล้ว ทุกคนเรายอมแพ้เราขอกินน้ำ
A few minutes later.
กินน้ำนะ
กินจริงอ่ะ อ้าว
ทุกคนไม่ไหวยอมแพ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเผ็ดจริงๆทุกคนแล้วก็บอกว่าไก่ยังอยู่อีกเยอะอะ
หัวโขก
เชิญผู้ชนะจับเลยค่ะกติกาของเรานี้นะทุกคนที่อยู่ภายในแก้วนี้ใช่ไหมก็จะมีแบบว่า ผู้ชนะนะคะก็ต้องจับว่า คนที่แพ้เนี่ยกินน้ำก่อนเนี่ยก็คือว่าจะโดนอะไรนะคะก็จะมีอาจจะได้กินน้ำกับซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำกับน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำกับน้ำปลานะคะหรือว่าจะโดนแต่งหน้านะคะหรือว่า โดนวาซาบินะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่าจะโดนอะไร
จับเลยนะ ไม่มีล็อกนะ ไม่มีล็อกนะ วันนี้ออกอะไรไม่ใช่ มีแผ่นๆอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่อะไร
แต่ อ้าวอันแรกก็โดนเลย
โอ้โห
วาซาบิ มาครับวาซาบิ
แต่มันไม่ไหวจริงๆทุกคนคือมันแบบเผ็ดคูณสองอ่ะ คือเผ็ดมาก
ไก่เหลือกี่ชิ้น
เหลือสอง
เอามานี่
ชิ้นเดียวพอ อ่ะ
นี่ครับวาซาบิ
ราดวาซาบิ เอาให้กินแค่นี้ก่อน
ทุกคนดูนี่คือแบบราดวาซาบินะ
ห้ามกินน้ำ
วาซาบิทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เก็บอาการนะครับอย่าเก็บอาการ
โอ้ย ขึ้น
อยากหมดครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงเหลือหน่อยนึงครับ นี่
นี่เดี๋ยวทุกคน อย่าให้มีโอกาสได้ชนะมากนะคลิปหน้าต้องมีคลิปแบบล้างตานะทุกคน
วาซาบิ เป็นไงบ้างครับ
สบายมาก
สบายมาก
ทุกคนคะวันนี้ก็คือเอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอพอนะคะอย่าคลิปหน้านะคะจะต้องมีคลิปแบบล้างตานะคะแล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะคะว่าคลิปหน้านะคะ ว่าฝนนะคะหรือว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยใครจะชนะนะคะทุกคนคลิปหน้านะคะต้องรอติดตามนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย